สวัสดีครับทุกคนมาดูพี่น้ำฟ้ากับหมอปลานะครับ พาน้องอามร์ มาเที่ยวทะเลนะครับ
ขวัญเอ้ยขวัญมาลูก
คุณคือใคร
คือ
แม่เสือสาวแสงระวี
คุณเฮ้ยเดี๋ยวมันเปียกเอก คุณอย่าลงน้ำนะเดี๋ยวชุดเปียก
ไม่มีอะไรหรอก
คุณคือใคร
ว่ายน้ำเป็นปะวะ
คุณคือใคร
คือแม่เสือสาวแสงระวีครับ มาเที่ยวกัน
เฮ้ย มาย่าเอามือถือพ่อ
พาน้องอามร์มา ทะเลนะฮะมาแช่น้ำทะเลหน่อย
นั่งแบบเมื่อกี้อาม เอา แบบเมื่อกี้เลยนั่งลงเลย จุ่มเลยจุ่มเลย จุ่มหัวลงเลยหนู
เอามุดไปมุดไป ขึ้นน้ำมาขึ้นน้ำมามุดลง ลง
ตัว
ตาหลับตาหลับตา
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย ยิ้มไปก่อน
นี่ไม่รู้ว่าจะเป็น ทะเล การมาทะเลของ น้องอามร์ในรอบกี่ปีผมไม่ทราบเหมือนกันนะฮะแต่ต้องถามคุณพ่อ
รอบเดียว 1 2 3
โอ้ยพอแล้วพอแล้วขอด้วยขนมาขอด้วยขนมาไม่เป็นไร
หนาวหนาวหนาวยิ้ม
ยิ้ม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 
แสบตาไหมลูกแสบตาป่ะ
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
แสบแสบแสบตาแสบตา
อ๋อแสบตาแสบตา
เป็นไงบ้าง เดี๋ยวตรงนี้จะหายแล้ว
เอา
ยิ้มยิ้ม
เอาพี่น้ำมากระโจนน้ำเลยกระโจน
ยิ้มนะยิ้มยิ้ม
กระโจนให้ลุงดูดิ
น้องอามร์ยิ้มนะฮะสนุกสนุกน่าจะสนุกอ่ะ
กระโดด
กระโดด
ขึ้นเลย
เรากระโดดได้กระโดด
หนาวหนาว
กระโดดเลยได้ได้เสร็จอ่ะได้ล้างทั้งตัว
กระโดดอย่างนี้เลย
1 2 3
เรากระโดดดิลูก
แล้วกระโดดที่อาเช็ด ตา
ได้อยู่ได้อยู่
กระโดดเลย
คือว่ายน้ำผมว่ายน้ำเป็น
ว่ายน้ำไม่เป็นเหรอไม่แต่น้ำทะเลมันไม่เป็นไรเขาอยู่ใกล้นี่
ถ้ามีเพื่อนได้เล่นนะเว้ย แสบใช่ไหม
แสบหัวแสบหัว
เดี๋ยวมาเดี๋ยวตามเอาผ้ามาเดี๋ยวมา
เอา
เป็นไงแสบ แสบไหมลูก
แสบ
หนาวไหมหนาวไหม
เอานี่ออก
หนาวเอาพูดแล้วนี่
หนาวไหม
หนาว
หนาวปะครับ
หนาวหนาวครับ
หนาว
จุ่มจุ่มจุ่มเอาหัวจุ่มจุ่มไปจุ่ม
เอา หลายรอบให้หัวมันหาย
แล้วมันจะได้หาย
นี่ไปนอนที่ตื้นๆแล้วนอนหงายเลยนอนทรายนอนทรายเลยนอน
นอนไฟไหม
นี่มันนอนนี่
ทนนิดเดียวเพราะ เจอน้ำทะเลมันจะช่วยได้ ไม่ได้ไหม ต้องทนนิดเดียวก็หายมันจะได้นอนหลับสบาย ที่ ลงจุ่มหัว จุ่มบ่อยๆก้มแบบไม่ต้องงอกัน จับโซ่ไว้ จับโซ่ไว้ จะได้หายอาหาร
แป๊บนึง
มันช่วยได้เยอะเลยครับ
ขึ้นยังไม่มายังไม่ขึ้น ธรรมดาธรรมดา
ถอดไมค์ออกแป๊บหนึ่งฮะ
ไม่เป็นไร อากาศร้อน
ตอนนี้อาร์มหนาวอาร์มหนาว
อามหนาวอามหนาว
แป๊บเดียวหนึ่งสอง ไหวไหมรอบเดียวเดี๋ยวหาย
พ่ออามไม่ได้มาทะเลนานแค่ไหนแล้วอะ
ปีหนึ่งไม่เคยมาเลย
ตั้งแต่เกิดเลย
ฮะ
ตั้งแต่เกิด
ครั้งแรก
ครั้งแรกในชีวิตของอะ ฮะ
ครั้งแรกในชีวิตนี่แหละ
พ่อพูดใหม่ดิ ครั้ง
ครั้งแรกในชีวิต
ของอาร์ม
ใช่
การมาทะเลครั้งแรกในชีวิตของอาร์มด้วยโอ้
น้องๆเข้ามาแต่เขาไม่ได้มาหรอก
น้องน้องๆมาแต่อาร์มไม่ได้มา
เอาใช่ลูกเอาใช่
ครั้งแรกในชีวิตของน้องอาร์มพี่ฟ้าขนลุกเลย
เยี่ยมมาก
เออ
หลายคนนะพี่ติ๊กที่เราภูมิใจที่เราพามาที่เนี่ยแล้ว
เออครับ
เขาไม่เคยเห็นนะเนี่ย
ครั้งแรกของหลายๆคนนะพี่ติ๊กเนาะ
ฮะ
แต่น้องๆพี่ๆเขามาบ่อย
แต่ด้วยความที่เขาไม่ออกไปไหนไงพ่อ
แต่ไม่น่าเชื่อว่า
ใช่
ส่วนใหญ่คนที่พี่ฟ้าพามาเนี่ย ส่วนใหญ่จะเกือบ ครั้งแรกในชีวิตอะนะน้อง
เขาไม่
เนี่ยพรุ่งนี้จะพ่อ
อาร์มก็เป็นอีกหนึ่งคนที่
ไม่หล่อ
ค่อยไปเที่ยวไหนหรอก
ตอนแรกเราก็ไม่คิดว่าเอ๊ะน้องนามเคยมาแล้วหรือเปล่าก็เลยไปถามพ่อพ่อบอกว่านี่เป็นครั้งแรกในชีวิตของน้องอาร์มที่ได้มาทะเลนะครับ ไม่น่าล่ะเพราะว่าคือ เขาถึงไม่น้องอาร์มเมื่อกี้อาร์มมุดน้ำอ่ะอาร์มลืมตาใช่ไหม ใช่ไหมลูกใช่ไหม
ต้องหลับตา
ใช่ต้องหลับตาน้ำทะเลมันแสบลูก
มันเค็ม
เวลาเวลา
โอ้เขาไม่รู้ว่าน้ำทะเลเค็ม
เออเขาไม่รู้ว่าน้ำอ๋อเค็มใช่ไหม
ไม่รู้ไงค่อยๆปรับค่อยๆปรับ
ไม่รู้ว่ามันเค็มหรือว่าไง <laughs> น้องไม่รู้
เขาไม่รู้
เวลามุดน้ำทะเลอ่ะต้อง ถ้าไม่ใส่แว่นเนี่ยคือถ้าเราดำด้วยตาเปล่าเราต้องหลับตานะไม่งั้นมันแสบตานะลูก
โอ้เขาไม่รู้ว่าน้ำทะเลเค็ม
ต้องเอาไปล้างตัวมืดแล้วปะลูกปะพี่ติ๊กเดี๋ยวค่อยๆนะ
อ๋อ โอเค
เอาไปล้างตัวก่อนปะลูกปะนะ
จริงๆถ้ามีเวลาอีกหน่อยหนึ่งนะเนี่ย
ลองผ้าเปียกลูกลองผ้าเปียกเนาะ
จริงๆถ้ามีเวลาอีกหน่อยหนึ่งเนี่ยนอนตรงทรายเนี่ยผ่อนคลายมากเลยแล้วให้น้ำซัดเนี่ย
เนี่ยเหยียบเนี่ยลูกธรรมชาติเนี่ยธรรมะกับธรรมชาติเป็นสิ่งเดียวกัน
เนี่ย ไม่น่าเชื่อนู่น
เอกคุณอยู่ไหนแล้วพี่
เขา นั่งอยู่บนโขดหินพี่ ไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นครั้งแรกในชีวิตของน้องอามนะครับ
ไปอาบน้ำไปพาไปอาบน้ำไป
เดี๋ยวต้องไปอาบน้ำจืดก่อนลูกถึงจะใส่ชุดได้
ไปอาบน้ำจืดก่อน ปัก เจ๊ถือเอานี่รองเท้าใครนี่รองเท้าใครอ่ะ เอาเจ๊รองเท้าเจ๊อยู่นี่
ป้าถูไปเลยถูไปเลยนี่ที่หลานเนี่ย
ป้าจ๋าถือ อันนี้ของใครอ่ะ
อันนั้นมันคนละข้างกันอันนี้ของใคร
อ๋ออันนั้นของป้ายาย่าหรือเปล่า
เออ
ย่าเสร็จแล้วของอาจารย์หมอ
อันนี้ของพี่หมอเนี่ย มีไม่เหมือนใครหรอก
ไปอาบน้ำทะเลกัน
ช้างดาว
ขึ้นทางนี้นะทางนี้ทางนี้อยู่ทางนี้ทางนี้นี้พ่อ
เนี่ย
เจ๊มาเจ๊
จ้าจ้าจ้ามือนี่
เอกคุ้ง
ถือไว้
เอกมา เร็วๆแม่เสือแสงระวี
ตรงไหนขึ้นง่ายๆเนี่ย
ตรงนี้ขึ้นง่ายๆพี่นิดเดียวเดินนิดเดียวเอง
ไหนมานี่มาขึ้นทางนี้ไหนง่ายเดี๋ยวล้มลูกมันมืด
มันไม่มีหิน พ่อพาน้องมาขึ้นตรงนี้เดินตามมาเดินตามมา ไปขึ้นตรงนู้นดีกว่าป้าย่ามันไม่มีหินตรงนู้นไม่มีหิน
รักเด็กหมดเลยใช่ไหม อ๋อ
ปาตนาน่ารักมากนะครับไม่เล่นน้ำแต่ว่ายืนเฝ้ารองเท้าให้
กลัวทะเล
อ๋อกลัวทะเล กลัวทะเลกลัวทะเล เขาชื่อแม่เสือสาวแสงระวีครับ
แม่เสือสาวสวัสดีครับทุกคนก่อน
สวัสดีครับ ครับพวกเราไม่ชอบพวกกินหมานะ
อ๋อ
แรง
เด็กน้องกลัวเลย
หน้าหนาวอ่ะ
มา
ไอ้ชอบ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับมานี่ลูกเอกคุงมา
เขาบอกอีกทีว่า
อันนี้ท่านประธานเอกคุงไงคะ
มารัตนา มารัตนาเดินมานี่
รู้จัก
ผมแม่
น้องกลัวน้องกลัวน้องกลัวเองอย่าไปแกล้งน้องพอแล้ว
ก็ใส่เสื้อเธองั้นเลยเขาจะไม่กลัวเธอได้ไงท่านประธาน
เขานึกว่าเสือไม่เป็นลูก
น้องกลัวแม่เสือสาวแสงระวีนะครับ
เจ๊ใส่รองเท้าเหรอ
เดี๋ยวไปใส่ข้างบนใส่ข้างบน
เด็กคิดว่าเสือจริงว่าเด็กร้องไห้เลย เด็กร้องไห้ใหญ่เลย
พ่อเดินตรงไปห้องน้ำอ่ะ
เอกมานี่เร็วๆแม่เสือสาวแสงระวี
เจ๊ใส่รองเท้าเลยเจ๊ใส่รองเท้า
หมอแล้วของอาจารย์หมอออก มานี่มายกขาขึ้น
บ๊ายบายหัวแดงเนี่ยเขาก็รู้
เอาถูเอาขาถู
ผัวเจแอนผัวเจแอนไปเลยลูกไปเลยลูก
เขาไม่กลัวผมหรอกเขาไม่กลัวผมที่ไหนเนี่ย
ขาถูไม่ใช่นี่ไง ก็นี่วาง
มีแต่เด็กรักผม
คุณคือใครคุณคือใคร
แม่เตือนสาวแสงระวีสามีแท้อัน
แม่เสือสาวแสงระวีสามีเจแอนอ๋อ แม่เสือสาวแสงระวีนะครับ สามีเจแอน คือวันนี้มีคนถามว่าทำไมไม่พามากลางวันคือหมอปลากับพี่น้ำฟ้าเนี่ยติดงานนะครับ แล้วก็พอนึกขึ้นได้ก็ เตรียมตัว ไปบอกผมว่าให้เตรียมรถแล้วก็ จะมาที่นี่กันอะไรเงี้ยครับ ทีนี้ ก็เลย พาน้องมาทะเลด้วยอ๋อนี่มีอมรินทร์ มาถ่ายน้องด้วยนะครับ แม่เสือสาวแสงระวี คุณไม่ต้องไปเข้าเฟรมกับเขาหรอก หรือคุณจะเข้าเฟรมกับเขา
เปล่า ไว้ช่วยช่วยดู
ลิศเอานี่มันออกทีวีอยู่ดิแม่เสือสาวแสงระวี
เออออก
คุณอยากออกอมรินทร์ไหม
ฮะ
คุณอยากออกทีวีอมรินทร์ไหม
อมรินทร์ก็ได้รู้จักกันครับประมาณ
เดี๋ยวผมจะบอกให้น้องถ่าย
ครับ
เราถ่ายไม่ได้
เดี๋ยว
ไปไป
เป็นนักข่าวนะครับ
อ่ะไป
นักข่าว
เอาแค่
แม่เสือสาวแสงระวี
ครับผม
คุณอยากออกข่าวเปล่า
ถ้าออกได้ออกข่าวได้ป่านักข่าว
ออกข่าวได้เหรอ อันนั้นคุณไปยืนคุณไปแบบด้ำๆมองๆข้างหลัง น้องอ่ะแล้วคุณก็แห่ทำงี้เอก แห่พูดเล่นเอกพูดเล่นอย่าไปเขาทำงานอยู่
เขากล้องอยู่เดี๋ยวเพิ่งอันนี้ไม่มาอายุ
จ้า
แม่เสือสาวแสงระวีคลิปนี้พอก่อน
ให้แม่สาวแสงวีครับเดี๋ยวเราแม่สาวทีมเราคิดนี่พอก่อน
อันนี้แม่กับลูกใช่ไหม
ไหน
เนี่ยใส่เสื้อเหมือนกันเลย มายืนข้างกันมายืนข้างกันหน่อยยืนข้างกันหน่อย
เราคนไทย สไตล์สมายไทยแลนด์เนี่ยยืนถ่ายตอนเราว่า
เอกยืนข้างกันหน่อยเร็ว กอดกอดกอดคอกอดคอโอเคไม่เป็นไรหรอก
ใช่มาเที่ยว
โอเคอ่ะ
มาเที่ยวถ่าย
ถ่ายรูปนะหนึ่งไม่เป็นไรอ่ะสองนิ้วสองนิ้วป้าพัฒนาสองนิ้วจ้ะ
รูป สองนิ้ว
หนึ่งสองสามสองนิ้วป้าพัฒนายิ้มด้วยจ้ะยิ้มยิ้มเห็นฟันยิ้มเห็นฟันยิ้มเห็นฟันจ้ะพัฒนายิ้มหนึ่งยิ้มเห็นฟันจ้ะพัฒนา
เนี่ยพวกเราชอบกินหมาไม่ชอบ นะ
ยิ้มเห็นฟันจ้ะกรุณาช่วยยิ้มเห็นฟันด้วย
ไม่ต้องมาบังคับกันนะ
ป้าพัฒนาไม่เห็นฟันเลยจ้ะ
ยิ้มไม่ออกหรอก
ป้าอย่าไปศาสนามาก
ป้าพัฒนายิ้มเห็นฟันด้วยจ้ะ
ตำรวจพูดกันเลยกับพี่โนดเยอะเลย
ป้าจะยิ้มก่อนเห็นฟันยิ้มเห็นฟันป้า
เดี๋ยวดีขึ้นเรื่อยๆเข้าใจแล้ว
ป้าไม่เห็นฟันป้าเลย
ไม่ต้องเห็นแล้วยิ้มไม่ออก
หลาไปโดนลุมโซ
อ๋อยิ้มไม่ออกโอเคเอามาเอามาอ่าฮะอ่ะไม่เป็นไรโพสท่าโพสท่าห้าสี่สามอ่ะเร็วสองนิ้วสองนิ้ว
ให้ลืมเรื่องอดีตไปนะป้า ลืมเรื่องอดีตไปนะ
โอ้โหอ่ะโอเคครับคลิปนี้สวัสดีจ้า
กินข้าว ไปพอ
ที่บ้านเยอะเลย
ป้า